ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ ก็จะพาไปจิบชาไปพบกับ พูดคุยกับ ซิสเตอร์ท่านหนึ่งซึ่ง ก็มีหน้าที่มีตำแหน่งที่เป็น คุณแม่มหาธิการินีเลยนะครับของคณะ พระฤทัยพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพหรือเราเรียกกันบอกคณะคลองเตยนะครับ ก็เป็น ซิสเตอร์ซึ่ง ทำหน้าที่นะดูแลสมาชิกเป็นร้อยนะครับก็ได้ ให้เวลาที่จะพูดคุยกับเรานะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปพบนะครับแล้วเราจะ ได้ข้อคิดอะไรดีๆจากท่านในเรื่องของชีวิตการเป็นนักบวชชีวิตของการแพร่ธรรมอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะครับซิสเตอร์อรัญญากิจบุญชูนะครับท่านก็เป็น คนนามสกุลคุ้นๆนะครับ <laughs> ท่านก็เป็น หลานของพระคณินันท์มีชัยกิจบุญชูของเรานั่นเองนะครับครับเดี๋ยวตามพ่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพบกับท่านนะครับ ครับก็จะถามว่าการการที่กระแสเรียกของการได้มาเป็นนักบวชหญิงเนี่ยมันมันของซิสเตอร์บอกว่าเข้าตอนมศสาม
ค่ะ
ใช่ไหมมศสามนะหรือ
มศสามค่ะ
ตอนนั้นหลักสูตรเก่าอยู่
ใช่ค่ะ <laughs> ยังเก่าอยู่สมัยนั้นมีทั้งมศหนึ่งแล้วก็มเออใช่เก่าอยู่อายุเยอะ
ยังเก่ายังแสดงว่าอายุเยอะนะ ได้เลยได้เลยเออเสร็จเสร็จอายุเยอะยังไม่เยอะ
<laughs>
ไม่ถามไม่ถามอายุเท่าไหร่ไม่ถามแต่ว่าอายุยังน้อยก็เสร็จแล้วเข้ามาการอยู่ในอารามอยู่ในอะไรเนี่ยมันยากไหมว่าเผื่อรุ่นน้องๆรุ่นลูกหลานจะมาที่หลังนี่มันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
การมาเป็นนักบวชมาเป็นซิสเตอร์เนี่ยเอา
โดยโดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวเนี่ย
เออ
ความยากลำบากมีทุกที่
อืม
มันขึ้นอยู่กับใจเราปรับยังไง แต่โดยส่วนตัวเนี่ย
อืม
ไม่รู้สิตอนนั้นไม่มีความลำบากเลย
อืม
รู้สึกนะว่าไม่ลำบาก
เออ
รู้สึกว่ามีความสุขด้วย
เออ เออ
เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งใจ
อืม
แล้วก็อยากเป็น
อืม
เมื่ออยากเป็นปุ๊บเนี่ย อะไรที่เขาให้ทำ
ก็ทำได้หมด
ก็ทำได้หมดแล้วก็การที่เรามีเพื่อนร่วมรุ่น
อืม
ก็สนุกสนานกันไป
อืม อืม
ทำงานก็ทำเป็นกลุ่มกันไป
อืมอืม
นะคะ สวดก็สวดด้วยกัน นะชีวิตภาวนาของเราก็ทำด้วยกัน
อืม อืม
ทำงานด้วยกัน
ก็นี้ก็ได้ได้ได้เคยเห็น
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามีความสุข
เห็นเห็นเคยเห็นซิสเตอร์เป็นเป็นผู้ให้การอบรมด้วยใช่ไหมเออตอนนั้นนะผมสมัยผมอยู่ที่สัมพรานก็เห็นซิสเตอร์เป็นคนดูแล
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรเขาเรียกรุ่นนั้นอะไรเออ
รุ่นแอสปิรัน
เอส aspirant ด้วยเออเอออันนั้นเนี่ยและและมีความรู้สึกว่าเขาเขาเป็น
ค่ะ
aspirant ตอนสมัยนั้นแล้วก็สมัยนี้อะไรเนี่ยมันมันความรู้สึกว่ามัน อบรมมันยากง่ายมันอะไรกันไหม
การอบรมเนี่ย
การอบรมเด็กเนี่ยเออ
เอ่อ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าผู้อบรมเนี่ยต้องทำตัวเป็นเพื่อนร่วมทางกับเขา
อืม
นะ เพื่อนร่วมทางไม่ใช่ตำรวจ
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอ่อเข้าใจ
อืม
เข้าใจธรรมชาติของเด็ก
อืม
เข้าใจธรรมชาติของวัยรุ่นขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาแก่นของการอบรมไว้
เออ เออของความเออ
นะ แต่ว่าวิธีการหรือกระบวนการเนี่ยต้องเป็นการร่วมชีวิตกันเข้าใจเขา
อืม คือคือต้องทำยังไงก็ได้ให้เด็กเขารู้ว่าเราหวังดีปรารถนาดีเรารัก่เขาอ่ะพูดง่ายๆเนาะเรารักเขาอืม
เออ ใช่ ใช ใช่หวังดีอืม ค่ะ ก็ให้เขาเปิดใจกับเรา ให้เขาไว้ใจเรามากที่สุดนะ
อืมอืมอืม
แต่ไม่ใช่ว่าไป
คอยจ้อง
คอยจ้อง
ผิดอย่างเดียวมันมันไม่ใช่นะอืมอืมอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็ แบบนั้นนะคะ
และและในความรู้สึกว่าสมัยนี้กระแสเรียกมันน้อยลงใช่ไหม
น้อยลงค่ะ
น้อยลงมันเพราะอะไรมันถึงน้อยลง
เอ่อ โดยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าด้วยสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
อืม
สังคมที่เปลี่ยนไปความเจริญก้าวหน้าที่มากขึ้นเนี่ยมันดึงดูดเด็กๆออกไปสู่สิ่งอื่นๆมากกว่า
อืม
เขามองเรื่องศาสนาเนี่ยเป็นไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจ
อืม อืม
การอุทิศตัวให้กับการดำเนินชีวิตแบบคนมีอุดมการณ์เนี่ยมันเริ่มน้อยลง โดยเฉพาะเรื่องศาสนากลายเป็นเรื่องล้าสมัยสำหรับเขามั้ง
อืม อืม
เรื่องที่สองเนี่ยก็มองว่าครอบครัว
อืม
ครอบครัวเดี๋ยวนี้มีลูกน้อยลง
อืม
ก็เรื่องการโดยเฉพาะหนึ่งคนสองคนเนี่ยการจะให้ให้พระมาทำงานให้พระเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องยากขึ้นสำหรับครอบครัว
ก็ก็มีลูกสองสามคนคนสองคนก็หวงหน่อยละ
ก็ก็เริ่มหวงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ความก้าวหน้าอย่างที่บอกเนี่ย
<laughs>
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องของเอ่อ เศรษฐกิจบ้างสังคมที่มันลุมล้อมเขาเนี่ยก็ทำให้
เออครับครับ คราวนี้ คราวนี้โอเคเข้าใจละคือเวลาเนี้ยกระแสเรียกเนี่ยเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นซิสเตอร์เป็นอะไรก็มันน้อยลงเนี่ย แล้วในอนาคตเนี่ยการทำงานแพร่ธรรมการทำงานประกาศพระวรสารพวกเราซึ่งเป็นนักบวชเป็นอะไรก็แน่นอนต้องมีหน้าที่เดียวกันนะหน้าที่พระเยซูก็คือประกาศข่าวดีประกาศพระวรสาร
อืม ค่ะ อืม
เอ่อมีคิดมีความคิดยังไงแนวโน้มว่าวิธีการต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไงพระสงฆ์ก็น้อยลงซิสเตอร์ก็น้อยลงเนี่ยเราจะทำยังไง
ก็โดยส่วนตัวนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อตอนนี้เรากำลังทำสมัชชาด้วยแหละ
อืม
ก็เราเรื่องนี้ก็เข้ามา
อืม
สู่การพิจารณาเช่นเดียวกันว่าเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้ายังไง ในขณะที่ความเป็นจริงของคณะเวลาเนี้ย
อืม
เอ่อสมาชิกน้อยลง
อืม
กระแสเรียกก็น้อยลง แต่บริบทกำลังเปลี่ยน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องบริบทมาเป็นตัวตั้งกับจำนวนสมาชิกที่ที่มีเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็พระพรพิเศษต้องเป็นหลักไว้ว่า
อืม
พระพรพิเศษของเราเนี่ยยังคงทำงานเพื่อพระศาสนาจักรท้องถิ่น แต่เราจะทำยังไงในจำนวนที่น้อยลง
อืม
นะ เพราะนั้นเราก็กำลังหาวิธีการอยู่ว่าอย่างที่พระศาสนาจักรก็แนะนำมาว่าเราคงต้องทำงานเคียงข้างคนจนคนจนเรื่องชุมชนวัดการอภิบาลคงต้องมากขึ้น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวิธีการของเราห้าปีมาแล้วที่เราทดลองทำเป็นหมู่คณะ
อืม
นะเรา เราไม่ได้สมมุติว่าเราอยู่บ้านเนี่ยสองคน แต่บ้านนี้ไม่ใช่อธิการละ ไม่มีอธิการเราใช้สองบ้านเอามารวมกันเป็นเป็นหนึ่ง community แบบนี้
อืม รวมกัน เออเออ community
ก็อาจจะเป็นเป็นการทดลองอยู่ว่าวิธีนี้จะช่วยให้ชีวิตหมู่คณะตอบโจทย์ไหมกับการทำงาน
เออ อืม อ่า
ในขณะที่สมาชิกกำลังน้อยลง
คราวนี้คือแนวทางของมาคณะพระฤทัยก็คือทำแบบนี้
อ่า ค่ะกำลัง
เอาสองสามบ้านใกล้ๆกันแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มสักคนหนึ่งเป็นอธิการกลุ่มตรงนี้เออก็ไม่ความคิดจะไม่เลยนะครับแบบนี้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ก็ก็ก็คืออันนี้ก็เป็นการแก้เรื่องชีวิตหมู่คณะด้วยที่จะมุ่งไปสู่การประกาศข่าวดีว่าแล้วถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
เราจะออกอภิบาลแพร่ธรรมได้มากขึ้นไหมในขณะที่ชุมชนวัดเปลี่ยนไปแล้ว
อืมอืม อืม
นะวันก่อนก็ไปดูรอบๆวัดบางวัดเนี่ยก็มีแต่คนแก่ติดเตียง
อืม
เราจะจ่อมอยู่แต่ในตัววัดไหมไม่ใช่
ครับ ครับคนนี้คนนี้
เราก็ต้องค่อยๆออกไป
คนนี้ผมเนี่ยมีประสบการณ์ก็คือเอ่อมีคณะซิสเตอร์ที่ทำงานอยู่ในสังฆมณฑลเชียงรายเนี่ยก็มีคณะคาเมเลียนเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาเขามีลักษณะนี้เลยนะคือเขาอยู่กันสองสามคนเสร็จแล้วก็ไม่ได้อยู่ในบ้านทุกวันก็จะออกไปเยี่ยมเยียนหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านเป็นเป็นคนต่างความเชื่อต่างก็ไปครูคนแก่ติดเตียงเด็กเด็กอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวเองก็อยู่ที่บ้านมามาพักผ่อนนั้นเองนอนเนินแล้วก็ออกไปอันนั้นคือกำลังเป็นงานของธรรมทูตที่แท้จริงแล้วนะ
แล้วก็ออกไป ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็เราก็เอาตัวนี้มามาคุยกันเหมือนกันว่า
และ อืม
choice ไหนจะเป็นตัวที่ดีที่สุด
อืม
choice เราอยู่กันอย่างนี้แล้วมารวมกันบ้าง
เออ
หรือทุกคนมารวมกันแล้วออกไป
ออกไปเออ
อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าบริบทตรงนั้นอะไรจะเหมาะ
เออ ครับครับก็คงแนวโน้มก็คงเป็นอย่างนั้นนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อ ท่านพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็เราก็ได้ข้อคิดได้อะไรจาก
อืม
คุณแม่ธิการหรือว่าซิสเตอร์เนี่ย พอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็ เยาวชนหรือผู้ที่ฟังนะครับ แน่นอนทั้งซิสเตอร์ทั้งพระสงฆ์ก็จำนวนน้อยลงกระแสเรียก brother ด้วยก็น้อยลงในตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามงานแพร่ธรรมงานประกาศพระวรสารมันก็ต้องคงอยู่แล้วก็ต้อง ดำเนินไปแล้วก็ต้องดำเนินไปให้ให้ได้ผลด้วยแต่ว่า เราทั้งคณะนักบวชทั้งพระสงฆ์อะไรก็มาดูหาบริบทที่มันเหมาะสมเกี่ยวกับการประกาศข่าวดีนะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนนะช่วยกันแม้เราเป็นฆราวาสเราเป็นคริสตชนเราก็มีหน้าที่ของการประกาศข่าวดี คิดไหมว่า ต่อไปเนี่ย พี่น้องที่เป็นฆราวาสเนี่ยต้องมีบทบาทหน้าที่ การยืนยันการเป็นพยานประจักษ์พยานถึงองค์ความรักของพระเยซูอะไรเนี่ยต้องต้องเด่นชัดมากขึ้นนะ
อุ้ยแน่นอนค่ะตรงที่จริงตรงเนี้ยเรื่องเนี้ย ตัวซิสเตอร์เองก็คิดเรื่องเนี้ยแล้วก็เห็นเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมานานอย่างน้อยนะห้าปีมาแล้วที่เห็นว่าบทบาทฆราวาสเนี่ย สำคัญและฆราวาสกำลังมีบทบาทมากขึ้นตัวเขาเองเนี่ยเขาสำนึกถึงกระแสเรียกของการประกาศข่าวดีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์นักบวชเขาเองเนี่ยมีบทบาทของเขาอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
นะคะโดยทางศีลล้างบาปแล้วก็เห็นคุณภาพของฆราวาสมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ซิสเตอร์ก็มองว่าการทำงานอย่างมีเอกภาพพระสงฆ์นักบวชฆราวาสเนี่ยนี่คือ
ใช่ อืม
เป้าหมายไม่ใช่แนวทางหนึ่ง
อืม
นักบวชกับนักบวชอย่างที่เราทำทารีทาคุมเนี่ยนั่นคือวิธีการหนึ่งละการทำงานเครือข่ายในระหว่างนักบวชที่ทำงานในเนื้องานเดียวกัน
อืม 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 อืม
สองก็คือระหว่างพระสงฆ์นักบวชและฆราวาสนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในขณะที่นักบวชมีน้อยลงเนี่ย
อืม อืม
ฆราวาสเข้ามามีบทบาท
ความจริงความจริงพระศาสนาจักรทั้งครบเนี่ยมันคือ
มากขึ้น อืม
พระสงฆ์นักบวชและฆราวาสทั้งทั้งสามส่วนมันถึงเป็นพระศาสนาจักรที่สมบูร่ณ์นะครับก็คิดเหมือนกันเลยนะครับ
พระสงฆ์ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช ใช่
บทบาทของฆราวาสต้องต้องมาแรงนะสมัยต่อไปในอนาคตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็มาแรงไม่หมายความว่าเขาจำเป็นจะต้องมาเข้าอยู่ในบ้านแบบนักบวชแบบเราแต่ว่าเขาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
และเป็นประจักษ์พยานที่บ้าน การมีวิถีชุมชนวัดอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ใช่เลยนะ
โอ้ยนั่นแหละใช่เลย แล้วเราก็ที่จริงก็ต้องเคารพเขานะแล้วก็ยกย่องเขาด้วยแล้วก็เชื้อเชิญให้โอกาสเขา
อืม ต้องต้องให้โอกาส ให้โอกาสทั้งพระสงฆ์พี่ทั้งพระสงฆ์ทั้งนักบวช
ใช่ ใช่
นั้นพระพ่อทั้งซิสเตอร์ต้องให้โอกาสฆราวาสนะส่งเสริมต้องส่งเสริม
ต้องให้เขาแล้วอย่าไปกักงานต้องส่งเสริมเขาอย่าไปกักว่านี่เฉพาะของฉันนี่เฉพาะของพ่อไม่ใช่
สนับสนุน เออนั่นแหละ ครับครับ
ต้องให้โอกาสเขาเลย
ครับพี่น้องวันนี้ ได้ประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างได้สิ่งที่ดีๆนะครับก็เสียดายเวลาน้อยนะครับก็ขอพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้ซิสเตอร์ซิสเตอร์ก็ทำงานทำหน้าที่ต่อไปโอกาสนี้ขอบคุณซิสเตอร์นะครับที่ให้เวลากับพวกเราและก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้คณะให้สมาชิกให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
งานการต่างๆที่ทำเนี่ยได้ก้าวหน้าได้มีความเจริญและก็อยู่ในพระพรของพระเจ้ามีพระเจ้าทรงเป็นผู้นำทางเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากๆค่ะ
ครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน